มรสุมชีวิตแสนสาหัส รายได้ติดลบ แบกรับภาระธุรกิจ เบนร่ายยาวเจอมรสุมชีวิต เรียกว่าเป็นนักร้องหนุ่ม และยูทูบเบอร์คนดัง ที่มักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่ตลอดสำหรับเบนชลาทิศที่ล่าสุดเบนได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว หลังจากที่ต้องเจอกับมรสุมชีวิตว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ถือว่าสาหัสสำหรับอาชีพการเป็นนักร้องของเบน ในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ทำมา หลักๆ จากเรื่องงานที่เรียกได้ว่ารายได้เท่ากับศูนย์ อยู่พักใหญ่ จนถึงขั้นติดลบจากรายจ่าย แต่ละเดือนที่ยังต้องมี ทั้งปัญหาสุขภาพ ปัญหาครอบครัว ปัญหาธุรกิจ สิ่งที่ทำได้คือเพียงแค่ประคองตัวให้อยู่รอด และพยายามไม่มีหนี้สินเพิ่ม ซึ่งก็หืดขึ้นคอมากๆ โชคดีที่ยังมีงานออนไลน์ ได้รับโอกาสไปทำพิธีกร ก็ยังเหมือนมีน้ำมารดให้พออยู่ได้ อยู่รอดได้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา สถานการณ์ต่างๆ เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น งานคอนเสิร์ตเริ่มกลับมา ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเราโชคดีแค่ไหน ที่ตลอดชีวิตการทำงานของเรา เราได้ทำงานที่เรารัก ได้ทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝัน และพอมันห่างหายไปเกือบ สอง ปี ยิ่งตอกย้ำให้รู้ว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารักเราชอบแล้วนะ แต่มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา และครอบครัวด้วย วันเกิดปีนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ขวบแล้ว จะเรียกตัวเองเป็นเด็กไม่ได้อีกแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้วในใจมันยังเด็กมากๆเลยนะ ต่างจากมุมมองตอนที่เรามองคนอื่น ที่เขาอายุ สี่สิบ ตอนที่เราเด็กๆ คิดว่าคน สี่สิบ นี่คือคนแก่แล้วนะ ร่างกายอาจจะเริ่มโรยราบ้าง มีความเหี่ยวย่นเกิดขึ้น ผมเริ่มมีหงอกบ้างแล้ว แต่โดยรวมสมองยังสดใสคล่องแคล่ว ใจยังเด็กมากๆ และไฟในการทำงานมันยังลุกโชน เพราะงั้นเลยคิดว่าตัวเองยังโชคดีมากๆ ที่ได้มีโอกาสโตมาจนถึงวัยนี้ เบนอยากขอบคุณทุกๆคำอวยพร และความหวังดี และโอกาสดีๆที่มีให้กันเสมอมา จากทั้งมิตรในโซเชียล และพี่น้องมิตรรักเพื่อนฝูงในชีวิตจริง วันเกิดปีนี้ขออนุญาตในฐานะเจ้าของวันเกิด อวยพรให้พรดีๆที่ทุกคนส่งมาให้ รวมถึงขอให้ทุกๆท่านมีความสุข ความเจริญ ความสดใสซาบซ่าในชีวิต แข็งแรงแข็งแรง สดชื่นแจ่มใสในทุกๆเช้านะครับ